สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาชวนคุยเรื่องปรัชญานะคะ ปรัชญาว่าด้วยความจริงตีความผ่านหนังเรื่องลูซี่ค่ะ อิ่มเขียนลงบันทึกในเพจ philosopher อิ่มอกอิ่มใจ The Lover เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2015 นะคะ คือปีที่แล้วค่ะ ก็เข้าบันทึกกันก่อนแล้วอิ่มก็ไปเสริมตอนท้ายเหมือนเดิมนะคะ ดูเรื่องลูซี่แล้วชื่นชมคนเขียนบทมาก เขียนเจ๋งมากๆคือคุณมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์กับปรัชญาด้วยนะ มันมีความเป็นไปได้ที่หากเราใช้สมองได้เต็มกำลัง 100% แล้ว เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่ง เพราะเราสามารถบังคับโมเลกุลในร่างให้เปลี่ยนรูปได้ เวลาเป็นเอกภาพนั้นทำให้คนที่ไม่ได้เรียนสายวิทย์เข้าใจยาก เพราะคนสอนส่วนใหญ่ก็ไม่มีความรู้พอจะอธิบายด้วย และการกำหนดสิ่งต่างๆในโลกเราเป็นรูปธรรม จนถึงสิ่งที่เป็นนามธรรม มักถูกมองข้ามว่าไม่มีอยู่จริง ทั้งที่เวลาเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงทั้งในโลกและในจักรวาล จนเป็นกุญแจไขการมีอยู่ของสรรพสิ่ง แค่ยกตัวอย่างถ้าเวลาหยุดทุกสิ่งก็หยุด เวลาเคลื่อนไหวทุกสิ่งเคลื่อนที่ ลองเอาจากดูวิดีโอใน YouTube มาเป็นหลักการก็เห็นชัด เมื่อเรากด pause เวลาหยุด มันหยุดเล่น กด play ก็เล่นต่อ กดย้อนหลังมันก็ย้อน กดข้ามไปข้างหน้ามันก็ข้าม ทีนี้เคยพูดไว้ว่าโลกเรามันอยู่ในระบบปิด ในกาแล็กซี่หนึ่งมีระบบสุริยะซ้อนกันซ้ายขวาบนล่างเต็มไปหมด แล้วระบบสุริยะหนึ่งก็มีดาวตั้งหลายดวง และจักรวาลมีตั้งกี่กาแล็กซี่ ทีนี้การจะตั้งระบบปิดจึงเป็นสิ่งที่ใครสักคนต้องทำแน่ๆ เพื่อควบคุมมันได้ง่าย โดยไม่ได้ไปกระทบมิติอื่นๆ แค่ร่างกายเราซึ่งก็ถือว่าเป็นจักรวาลเล็กๆ นี่ก็คือระบบปิดอย่างหนึ่งแล้ว และมันก็ถูกควบคุมได้ง่ายมาก เรื่องของโชคชะตาจึงถูกควบคุม 100% เพื่อไม่ให้กระทบระบบ เป็นอิ่มอิ่มก็ทำนะ ถ้าอิ่มเป็นพระเจ้า อันนี้คือบันทึกของอิ่มเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2015 ค่ะ อิ่มเขียนบันทึกหลังจากที่อิ่มดูเรื่องลูซี่นะคะ ลูซี่นี่เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นนางเอก อิ่มอยากจะแนะนำว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูก่อน แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจมากนักก็ฟังอิ่ม spoil ก็ได้ค่ะ อิ่มจะ spoil ว่านางเอกคือลูซี่เนี่ยค่ะ เป็น ก็คือตอนแรกๆก็ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็ จะขนยาเสพติด วิธีการขนยาเสพติดก็คือใส่ไว้ในช่องท้องอะค่ะ คือกินเข้าไปอะค่ะ แต่จำไม่ได้เหมือนกันบางคนก็โดนผ่าตัดนะคะ และทีเนี้ยยามันแตกขึ้นมา ปรากฏว่าเกิดผลข้างเคียง เพราะว่าตัวยาตัวเนี้ยมันมีส่วนที่ก่อให้เกิด เอฟเฟกต์ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับฮอร์โมนชนิดหนึ่งของการกำเนิดเด็กอะค่ะ คือการกำเนิดของ embryo ในผู้หญิงมีครรภ์เลย ทีนี้พอมันเกิด ซึ่งลูซี่ก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงมีครรภ์แต่ว่าไอตัวยาตัวเนี้ยมันมีผลกระทบต่อ ฮอร์โมนในร่างกายค่ะเพราะมันแตกในร่างกายเนี่ย คนอื่นก็อาจจะตายแต่ลูซี่เธอไม่ตายค่ะ แต่ปรากฏว่าไอตัวฮอร์โมนตัวเนี้ยไปกระตุ้นการหยั่งรู้บางอย่างในตัวของลูซี่ ก็ปรากฏว่าเธอสามารถ สัมผัสกับทุกสรรพสิ่งได้ คือใช้สมองได้เพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเต็มกำลัง 100% จากนั้นพอถึงตอนที่ใช้สมองเต็มกำลัง 100% เธอก็สามารถที่จะ ปรับโมเลกุลในร่างกายให้เป็นอะไรก็ได้ และก็ยอมจากโลกนี้ไป เพราะรู้สึกว่า คือเธอได้ค้นพบความจริงแล้ว และเธอต้องการไปเป็นความจริงก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งค่ะ ไม่ต้องการจะเป็นมนุษย์อีกต่อไป อันนี้นี่ก็จะมาพูดต่อตรงที่ว่าคนเขียนบทนี้ค่อนข้างมีความรู้ทางด้านพุทธมาก เพราะว่า จริงๆลูซี่แทบจะเป็นตัวแทนของความเป็นพุทธเลย เพราะพุทธเรานี่จะสอนเรื่องสติปัญญา แล้วก็ ไปให้ถึงความจริงอันสูงสุด แล้วการไปให้ถึงความจริงอันสูงสุดนั่นคือการไปด้วยตนเองนะคะ ไม่ใช่แค่สวดภาวนา แต่คือต้องไปด้วยการหยั่งรู้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ทีนี้ลูซี่อาจจะทำได้ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นหนังสองในหนังนี้ก็มีฮอร์โมนที่เกิดมาจากฤทธิ์ยาเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยส่งผลให้ลูซี่เนี่ย สามารถเข้าถึงความจริงระดับสูงสุดคือสิ่งจริงแท้ได้ แต่ในความเป็นมนุษย์ปกติมันก็ค่อนข้างน้อยอะค่ะที่ใครจะค่อยค่อยไต่ระดับความจริงขึ้นไปขึ้นไป แต่มันก็ต้องใช้กายสังขารละ รูปกายเราเป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน อิ่มชอบไปติดกับคำติดปากคำว่ากายสังขาร เพราะใน ความเป็นไทยของเราเนี่ย ใช้คำว่ากายกับสังขารในลักษณะของรูปขันธ์ คือร่างกาย ทั้งที่ความจริงคำว่าสังขารในทางพุทธอะแปลว่าความคิดนะคะ ไม่ใช่แปลว่าร่างกาย คือในขันธ์ห้าเราต้องอธิบายทางพุทธก่อนว่า ทางพุทธเนี่ยขันธ์ห้ามันจะมีอยู่ห้าอย่างก็คือหนึ่งรูปกาย คือร่างกาย body เราเนี่ยค่ะ 2 เวทนา เวทนาคือแปลว่าความรู้สึก 3 สัญญา สัญญานี่คือความจำของเราค่ะ 4 สังขาร สังขารแปลว่าความคิดค่ะ ไม่ใช่ร่างกายค่ะ ส่วนอันที่ 5 คือจิตวิญญาณค่ะ ทางพุทธจะเชื่อว่าสิ่งที่ก่อเกิดให้เรามีอยู่หรือ being อะค่ะ human being หรือการเป็นสรรพสิ่งการเป็นวัตถุได้เราต้องประกอบด้วย 5 สิ่งนี้คือขันธ์5นะคะ นี่คือทางพุทธอ่ะ ส่วนเราเข้ามาถึงเรื่องลูซี่ต่อ ลูซี่ตอนที่นางไปผจญภัยแล้วก็ต้อง ไปหาศาสตราจารย์ เพื่อที่จะบอกความจริงที่นางได้ค้นพบเนี่ยค่ะ ไขความจริงของจักรวาลหรือของโลกมนุษย์เนี่ย นางก็จะต้องหนีพวกนักค้ายาด้วย แต่ในระหว่างนั้นเนี่ย นางก็เริ่มจะเห็นความจริงเห็นในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นนะคะ อย่างเช่นว่า อิมจะยกตัวอย่างเช่น จริงๆแล้วคนเรากับสัตว์หรือพืชก็จะเห็นในสิ่งต่างๆของโลกเนี่ยในมิติที่ไม่เท่ากันนะคะ อิมยกตัวอย่างให้ก็ได้อย่างคนเรากับนก แค่นกเนี่ยค่ะ นกนี่มันจะเห็นรังสีพวกอินฟราเรดเนี่ยมันจะเห็นได้มากกว่าเรา ในขณะที่เราเนี่ยจะมีคลื่นเราจะรับคลื่นแสงคือเราอาจจะรับคลื่นแสงได้ต่ำกว่าค่านี้เงี้ยค่ะ คือค่านั้นค่านี้แค่นั้นนะคะ แต่นกมันอาจจะมองเห็นได้มากกว่าเรา ดังนั้นนกจะเห็นคลื่นแสงอะเวลาสายตาที่นกมองสิ่งต่างๆอะกับสายตามนุษย์มองมันก็ย่อมต่างกัน หรือแม้แต่หมาหรือแมวค่ะเวลามันมองเห็นอะไรเงี้ยคลื่นแสงที่มันรับไปเนี่ย ในประสาทของมันอะ มันก็จะไม่เหมือนเรา มันอาจจะมีความสามารถมากกว่าเรา อย่างเช่น สุนัขก็สามารถมี ดมกลิ่นได้มากกว่ามนุษย์ ในขณะที่มนุษย์จะมีข้อจำกัดว่าดมกลิ่นได้เท่านี้ค่ะ แต่ในขณะที่ลูซี่ไม่ใช่ ลูซี่นี่ไปถึงระดับที่เข้ากฎของความจริงแท้ละ เพราะว่านางใช้ ฤทธิ์ยามันทำให้นางใช้ระดับมันสมองได้ถึง 100% ซึ่งเราก็เคยเชื่อกันว่า ถ้าเกิดเราพัฒนาระดับสมองขึ้นไปจนถึงระดับสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิด wisdom ก็ได้ อันนี้มันเป็นความเชื่อหนึ่งนะคะ แต่ในอีกความเชื่อหนึ่งก็คือ อันนี้ที่หยิมคิดเองก็คือ บางคนสมองอาจจะพัฒนาสูงมาก คือ IQ สูงมากแต่ wisdom ไปไม่ถึงก็เหมือนกับที่เราพูดว่า IQ กับ EQ นะคะ คือความสามารถทางด้านอารมณ์ แล้วก็ความสามารถทางด้านมันสมอง ซึ่งเราก็ถ้าตีความจากขันธ์ห้าเราก็จะเห็นชัดเจนว่าความสามารถทางด้านอารมณ์ก็คือเวทนา คำว่าเวทนาสัญญากับ สังขารคือ ต้องเป็นตัว3อย่างสิ จริงๆแล้วถ้าเราจะเทียบ EQ มันก็น่าจะเป็นส่วนของเวทนาหรือความรู้สึกกับ ความคิดคือสังขารเนาะ กับไอตัวจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยคือ EQ ว่าจะไปให้ถึงในระดับนั้นได้ไหม ดังนั้นการจะเป็น wisdom หรือผู้รู้ได้เนี่ยก็จะต้องมีทั้ง EQ และ IQ อะค่ะ ทีนี้ตอนที่ในลักษณะของลูซี่เนี่ย ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่อง EQ หรอก แต่ว่าเพราะหนังมันมีเวลาของมันจำกัด มันก็จะพูดถึงเรื่องของ IQ ว่า ด้วยความที่เชื่อว่าถ้าเราพัฒนาระดับมันสมอง คือระดับความหยั่งรู้ไปได้ถึง 100%นี่เราสามารถเปลี่ยนแปลงโมเลกุลในร่างกายก็ได้ ซึ่งอิ่มก็ค่อนข้างเชื่อตรงนี้เหมือนกันว่าเราสามารถควบคุม ทุกอย่างภายในร่างกายเราได้ เพราะว่า ตัวจิตกับไอตัว รูปขันธ์เราเนี่ยมันเชื่อมโยงกันจนกระทั่ง มันได้ประสิทธิภาพ 100% เนี่ยค่ะ ตอนจบลูซี่ก็ยอมไปเป็นสิ่งจริงแท้ เพราะนางมีความรู้สึกว่านางต้องการ เป็นความรู้ค่ะ นางต้องการที่จะเป็นความรู้คือส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งมากกว่าการที่จะเป็นมนุษย์อีกต่อไป เพราะนางบรรลุแล้วนะคะ บรรลุที่ 100% ดังนั้นเราก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องไอ้นี่ก่อน เรื่องของเวลาเป็นเอกภาพ ตัวนี้มันมีส่วนสำคัญในการกำเนิดของจักรวาลมากๆ เพราะว่าอิ่มดูสารคดีมาเยอะ แล้วทีเนี้ยตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็สนใจในเรื่องของการกำเนิดจักรวาลก่อนเหตุการณ์บิ๊กแบงค่ะ ตรงนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องบิ๊กแบงกันละตอนเนี้ยเขากำลังสงสัยว่าก่อนที่จะเกิดบิ๊กแบงมันเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำให้มันเกิดบิ๊กแบงแล้วก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์อะไรก่อนบิ๊กแบงเนี่ยค่ะ ตรงนี้ถ้าเขาได้คำตอบเขาก็จะเริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วจักรวาลเรามันมาได้ยังไง ทีนี้พูดถึงบิ๊กแบงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็พูดกันว่า บิ๊กแบงมันก็มาพร้อมกับเวลานั่นแหละ หมายความว่าถ้าไม่มีเวลาเกิดขึ้นก็จะไม่มีบิ๊กแบงเช่นกัน ดังนั้นเวลานี้เป็นมิติที่สำคัญของการเป็น จักรวาลสสารของเรานะคะ อย่างทุกวันนี้เราก็ต้องมีเวลาเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องอะถ้าเวลาหยุด สมมุติเวลาหยุดเนี่ยคุณจะไม่เคลื่อนไหวเลย คือเวลาเป็นมิติที่เรามักจะรับรู้กันเพียงแค่ว่า มันอยู่ในสถานะของนาฬิกา แต่ไม่ใช่ค่ะ เวลามันอยู่ในสถานะของความเป็นชีวิตเลยค่ะ ความเป็นชีวิตที่อาศัยอยู่ใน จักรวาลเลย จักรวาลสสารและวัตถุนี่เลย ถ้าหากว่าไม่มีเวลาก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ อย่างรถนี่ถ้าไม่มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ไม่วิ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าคนไม่ได้เรียนสายวิทยาศาสตร์อาจจะมองยากหน่อย เพราะว่าเราไปยึดติดกับเข็มนาฬิกามากเกินไป เพราะเราถูกสอนมาอย่างนั้นเนี่ยค่ะ สอนมาด้วยคำว่าเวลาหมายถึงการดูนาฬิกานะ แต่จริงๆเราไม่ได้รู้ว่าเวลามันมีความสัมพันธ์กับ ชีวิตของเราอะความเป็นชีวภาพของเราอะขนาดไหนเนี่ยค่ะ ทีนี้เขาก็ว่ากันว่าอย่างถ้าหาก ไม่มีเวลาก็ไม่มีการ เกิดอะไรขึ้นเลย ทุกอย่างไม่เกิดทุกอย่างจะหยุดหมดเลยถ้าไม่มีเวลา ดังนั้นทุกวันนี้เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวหรือไปนั่นไปนี่ได้หรือจักรวาลขยายไปไม่มีที่สิ้นสุดและชะตากรรมก็ยังดำเนินไปของมันและ พูดถึงห้วงเวลาต่างๆของมันมันก็ดำเนินต่อไปเช่น ตอนนี้อยู่ใน 2500 ปี 2559 เนี่ย ช่วงเวลานี้ก็ดำเนินของมันไปอยู่ต่อให้อิ่มตายไป ไอช่วงห้วงเวลาของ 2559 ก็ยังคงอยู่ซึ่งถ้าหากว่ามีการพัฒนาเทคโนโลยีในลักษณะของสสารหรือวัตถุเราเนี่ย ไปได้ระดับสูงก็มันก็สามารถที่จะย้อนมา ย้อนหรือไปข้างหน้าหรือมาเจออิ่มในปี 2559 ซ้ำไม่รู้กี่ครั้งก็ได้ทั้งที่ตัวจิต A ของอิ่มนี่มันอาจจะไปเกิดเป็นสิ่งอื่นในมิติอื่นแล้วก็ได้นะคะอันนี้เราพูดถึงมิตินี้นะคะ อิ่มก็เลยเชื่อว่าพอดูเรื่องลูซี่แล้วค่อนข้างเชื่อว่ามันเป็นมิติของเวลามามีส่วนเกี่ยวข้องในการกำเนิดของจักรวาลสสารเราด้วย คือถ้าไม่มีเวลาเข้ามาเกี่ยวมิติก็จะไม่เกิดอะค่ะ ดังนั้นแต่ละมิติมันก็มีเวลาของมัน เวลาจะเดินช้าหรือเดินเร็วนี่ก็แตกต่างกัน เวลาจะอาจจะหยุดนิ่งเลยก็ได้เนี่ยค่ะ ก็คือแต่ละมิติเนี่ยเวลาแตกต่างกันแน่ๆเลยอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้พวกนักวิทยาศาสตร์เขาก็เริ่ม จะมีการ ทดลองเรื่องของ Time Machine ค่ะ อันนี้เขาทำกันจริงๆนะคะ ไม่ใช่การ์ตูนโดเรมอนละ เขาผลิตเครื่องทำ Time Machine แต่ใช้นิวตรอนในการเดินทางแทนมนุษย์ไปก่อน เพราะว่าร่างกายมนุษย์เราเคลื่อนไหว ไม่ได้เร็วกว่าแสงค่ะ มีแต่นิวตรอนที่จะสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนั้น เขาจึงทดลองกับนิวตรอนก่อน ทีนี้ก็ มันก็เพิ่งจะเป็นการทดลองขั้นต้น ซึ่ง แค่มูลค่าของการทดลองมันก็เป็นไม่รู้กี่ล้านล้านแล้วอะ หมายถึงค่าใช้จ่ายนะคะ เมื่อเทียบเป็นเงินดอลลาร์เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนี่มันจะพัฒนาขนาดไหน แต่แน่นอนว่าการพัฒนาสิ่งพวกนี้ เพราะเราต้องการไปถึงความจริงกันนั้นแหละ ส่วน ใหญ่ของการที่เราใฝ่รู้ก็เพราะว่า เราพยายามหาความจริงของตัวตนเราของพระเจ้าหรือของ สรรพสิ่งเนี่ยค่ะ เราถึงได้พัฒนาความรู้มาขนาดนี้ แต่ทีเนี้ยความรู้ในโลกของเรามันก็ยังเป็นความรู้ระดับ knowledge ซึ่งถ้าเป็นในทางศาสนาเขาจะสอนความรู้เกี่ยวกับ wisdom ละ แต่ทีเนี้ย wisdom มันไม่สามารถที่จะทำให้เกิดประจักษ์ได้อย่างเต็มที่ตอนนี้ก็ 5% ยังไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เพราะมันไม่มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่จะไป วัดไอตัว wisdom ได้อะค่ะ มันก็ยัง ทุกคนพอไม่เห็นอะไรที่มันประจักษ์ก็ยังไม่อยากจะเชื่อกันด้วยภาษา ว่า สิ่งนี้มันจริงหรือไม่จริง มันถูกหรือผิดเราก็ยังไม่รู้เนี่ยค่ะ ค่ะ งั้นก็วันนี้ก็จบเรื่องลูซี่แค่นี้นะคะ ก็ชวนกันคิด ชวนกันฟัง ชวนกันวิเคราะห์ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ